100 sub แล้วโว้ย <sighs> ท่านผู้ชมครับ ผม100 sub แล้ว เย้120 คนนะครับ ผู้ติดตาม <sighs> 100กว่าคนสักทีฮะ จริงน่าจะ100กว่าคนนานแล้วแหละ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ที่มาติดตามช่องผม100กว่า sub แล้ว แต่ก็ยังถือว่าน้อยเลยนะ ถ้าเยอะๆเนี่ยปกติก็อาจจะประมาณ 1,000 sub 10,000 sub ประมาณนั้นใช่ไหม แต่ผมไม่ถึงแต่ก็100 sub ก็ถือว่าเยอะแล้วนะ ก็เหมือนกับ100กว่าคนไงครับท่านผู้ชม 100 sub แล้ว โอเคครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรบ้างนะครับ ก็แค่มาบอกก็ผู้ติดตามช่องผม100 sub แล้ว100 sub นะหนึ่งกว่าจะผ่านมาได้นะ ก็ใช้เวลาไปไม่ แต่ก็ไม่ได้ใช้เวลานานมากนะ แต่ผมว่ากว่าผมจะ1,000 sub 10,000 sub หมื่น sub นี้ ผมว่าเป็นปีเลยแหละ หรือไม่ก็ผมก็เลิกทำช่องไปก่อนแล้ว120 คนก็ผมทำคลิป ผมทำ YouTube มาประมาณ2เดือนแล้วนะครับ ไอ้นี้พอโควิดรอบที่3มาโอ้ย ก็ผ่านไปอีก1เดือนนะ ประมาณ2หรือไม่ก็1เดือนเนี่ยครับ ก็พอผ่านมาเสร็จก็120คนแล้วผู้ติดตาม100กว่าคน แค่คลิปนี้ผมมาขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะว่า ผมมาขอบคุณกับคนด้วยนะ ที่มาช่วยกดติดตามช่องผมนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ผมก็ขอลาไปก่อนนะ แค่มาบอกเลยครับว่า100 sub แล้ว ก็สำหรับคลิปนี้ ผมขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ120 sub แล้ว นี่120 sub subscribe Teppy Channel โอเค bye.